ช่อดอกไม้เข็มกลัดติดหน้าอกนะคะ ชุดนี้ค่ะจะเป็นโทนสีส้มสวยงามสดใสมากๆเลยค่ะ แซมช่อด้วยสีโอรสพีชสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีแซมช่อนะคะ ด้วยดอกทานตะวันเล็กๆค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ สวยงามสดใสมากๆเลยนะคะ ท่านไหนชื่นชอบแนวสดใสนะคะ เจี๊ยบแนะนำเลยค่ะ ช่อดอกไม้เข็มกลัดติดหน้าอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใช้ในงานแต่งงานนะคะ งานพิธีการต่างๆค่ะ งานบวชนะคะ งานต้อนรับแขก งานปัจฉิมนิเทศนะคะ งานการกุศลค่ะ ได้ทุกโอกาสเลยนะคะ อยากจะได้นะคะ โทนสีอะไรค่ะ แจ้งเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ เจี๊ยบทำให้ได้ทุกโทนสีค่ะ ช่อดอกไม้เข็มกลัดติดหน้าอกค่ะ ขอบพระคุณทุกๆออเดอร์นะคะ ขอบพระคุณทุกๆบ้านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ